มาทำงานกันจ้าพี่น้องจ้า
Ja, det er nei, det der som bare rundt deg.
โอ้ Vent litt.
Du må snu rundt dette. Ja.
No. Oh. Så.
Vi måtte bare ha sånn en.
อันยายแกะกันจ้ะอันนี้ตัวผู้อะไรอะไร gutten så skal slakte.
Vi slakta det på onsdagen.
อืมอันนี้ตัวผู้จ้ะพี่น้องจ้ะจะได้ส่งเข้าโรงงานวันพุธเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้าพ้อกับไมซีอีกแล้วเนาะค่ะไมซีชีวิตง่ายๆในนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ Easy life in Norway ชีวิตง่ายๆ ไม่ใช่แบบง่าย ๆนะคะ พี่น้องจ๋าชีวิตที่เรียบง่ายค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าก็จะยุ่งยุ่งหน่อยเนาะค่ะเนาะ <laughs> วันนี้อันฝนตกค่ะพี่น้องจ๋าฝนตกฝนตกแต่ว่าเขาก็ได้เห็นงานคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋าพูนอันคนงานขึ้นไปไล่แกะอยู่เหิงโคกเอินเหิงหงโคกว่าสั่นเทิงภูค่ะพี่น้องจ๋าคนงานขึ้นไปไล่แกะอยู่ข้างบนภูเขาหน้าบ้านแล้วค่ะพี่น้องค่ะไม่สีกสิลันหาลัดอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะรอรัดเขาให้ไอให้เขาเข้าคอกค่ะพี่น้องจ๋าฝนกะตกฝนกะตก <laughs> ได้ใส่สุดกันฝนกันค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวรอเบิงเนาะค่ะเนาะอันตอนที่อันเข้าลงมาค่ะพี่น้องจ๋าตอนที่แกะลงมาเนาะค่ะเนาะนี่แหละเมียฝรั่งชาวนาค่ะพี่น้องจ๋าเกษตรกร ฝนตกแดดออกก็ได้เฮ็ดงานคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวแม่สีพาไปถ่ายเบิ่งอัน ตรงไอ้ข้างๆคอกไก่ตรงตีนภูเขาหน่อยๆเนาะค่ะเนาะแม่สีบ่พาขึ้นอันเข้าดอกไม่ซี่อันเป็นเจ็บๆท้องค่ะ พี่น้องจ๋าสงสัยกินเห็ดเยอะเกินไป <laughs> กินเห็ดสองมื้อสามมื้อแล้วสงสัยมันบ่ย่อยจ้ะพี่น้อง สงสัยจะเจ็บท้องเพราะกินเห็ดเยอะเกินไปค่ะ พี่น้องจ๋าหรือว่าอะไรก็ไม่รู้แหละ <laughs> วันจะทำงานก็เจ็บท้องเนาะค่ะเนาะแต่ว่าหากเข้าป่าเห็ดนี่ไหมสิบ่เจ็บท้องเลยค่ะ พี่น้องจ๋าถ้าเข้าป่าเห็ดเจ็บท้องก็ไปค่ะมาแล้วมาแล้วหอดแต่บ่ได้ตั้งหลักพี่น้องจ๋าโอ้ อันไม่สิว่าสิไปอัน พายห้างค้างน้อยหนึ่งว่าสั้นมายังไวเลย เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว ลงมาแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะเข้ามาแล้วค่ะฮันอันไรเชียคำมาหยบบ้านละคำหัน
Han lukka grinda så han kommer nå.
อ๋ออย่า เออ ฮะเราก็คลาได้
If you close, we can take somebody.
เราก็คลาได้เชิญสิ เข้ามาในคอกเราพี่น้องจ้ะแต่ว่าไมซีจับเขาไม่ได้หรอกไมซีอัน แรง ไม่สู้เขาเนาะมันตัวใหญ่แล้ว เจ็ดสิบสามตัว อันนี้ มีเจ็ดเจ็ดสิบสามแม่นะคะเพราะว่ายังบ่ทันได้อัน เอาแม่ไม่เพิ่มมา อ๋อ Atlas skal være der.
Nei, det er ikke det.
Jo. Oi. Det er litt full da.
Nei, fint det.
อ่ะย้ายย้ายมาอันใส่หมองเดียวกันหมด เจ็ด โอ้ยตายมา เจ็ดเจ็ดสิบสามตัวนะคะ อันนี้แค่แม่พันธุ์จ้ะพี่น้องจ๋า นี่แค่แม่พันธุ์ของเขาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะจับจับแล้วก็หยอดยาค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็นี้ ตัวผู้ เป็นของลูกแกะเราจะส่งโรงงานค่ะแต่ว่าสองตัว สองตัวหายไปไหนไม่รู้ไม่อยู่ในนี่เนาะค่ะเขาออกนอกคอก เดี๋ยวต้องไปตามหาที่ของเพื่อนบ้านจ้ะพี่น้องจ๋ามีสองตัวที่หายไปเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ประมาณนี้เลย บรรยากาศการหยอดยาจ้ะพี่น้องจ๋านี่คนงานสองคนก็เป็นคนจับเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นแม่พันธุ์ค่ะพี่น้องจ๋าเขาแข็งแรงมากคือเขาแรงเยอะค่ะพี่น้องจ๋าไหมสีจับช่วยไม่ได้เนาะ
Følg med.
ไหมสีเริ่มแก่แล้วเจ็บหลังเจ็บเอวแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเมื่อก่อนก็จับได้อยู่เนาะแต่ตอนนี้คือเริ่มไม่ไหวแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังดีที่มีคนงานช่วยเนาะค่ะเนาะ คุณสามี
Det var så likt i dag.
ก็เป็นคนหยอดค่ะพี่น้องจ๋านี่คือ
Uten navn så Renier, og så ingen bjødler.
ยาที่ใช้หยอดเขาเนาะค่ะเนาะก็เราก็เอา
Ja, du hører jo det.
มันจะมีอ่าเครื่องยัดเข้าไปในปากในไอ้นั่นเขาจ้ะพี่น้องจ๋าลูกสาวลูกชายก็เป็นคนอ่าขีดเบอร์หรือว่าขีดอ่าสีจ้ะพี่น้องจ๋าลูกสาวลูกชายเป็นคนทาสีให้เนาะหยอดยาเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าหยอดยาแกเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะมาไม่สีพามาดูผักไม่สีค่ะพี่น้องค่ะ ดูสิโอ้ยไม่สีนี่กลับบ้านเนาะค่ะเนาะดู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 นี่บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งแมงอัน แมงลิ้นหมาแมงทากเนาะเขากินเมิดแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งเนี่ยนะจับโอโปเอเปอยู่เอ้ยนี่ค่ะใบสร้อยหมดแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่ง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 นะคือเขาเยอะมากนะคะ เนี่ยดูใบสร้อยหมดเลยค่ะพี่น้องจ๋าทั้งกันนินแมงลิ้นหมาหรือหนอนกินไม่รู้นี่ แต่ว่าไมซีก็จะปลูกเขาไว้นี่แหละค่ะพี่น้องจ๋าเอาไว้ไอ้ให้เขาอ่าแตกยอด ให้เขาแตกยอดตอนอ่าหมดหน้าหนาวเนาะเพราะว่าผักนี้เขาจะทนค่ะพี่น้องจ๋าบรอกโคลีกับอ่าไอผักอะไรนะ ผักไอเคลนะคะ พี่น้องจ๋าคะน้าใบหยิกเนาะเขาจะทนมากแล้วทีนี้พอพอหน้าหนาวหมดเขาก็จะแตกยอดออกมาไมซีก็จะได้กินตอนนั้นค่ะ พี่น้องจ๋าไมซีจะปลูกเขาไว้นี่แหละ แล้วก็ดูนี่ ดูกระหล่ำดาวไมซีค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> มันดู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 ไอตัวเนี้ยมันกินหมดค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งเนี่ยนี่ไมซีก็จะเอาไว้กินยอดเขาตอนที่เขาไอ้นั่นเหมือนกันค่ะ พี่น้องจ๋าตอนหน้าหนาวเนาะคือหน้าหนาวเขาไม่ตายค่ะ พี่น้องค่ะหน้าหนาวไม่ตายเนาะไมซีก็จะได้กินตอนนั้นแหละตอนหน้าหนาวหมดแหละพี่น้องค่ะเพราะว่าตอนนี้คือ เก็บไม่ได้กินไม่ได้เนาะค่ะเนาะจะตัดยอดเขาตัดยอดเขาออกแล้วก็จะ นี่จ้ะพี่น้องจ๋าดูดูดูผักไม้สีงามๆนะคือยอดมันไปหมดแล้วค่ะ พี่น้องจ๋าใบมันไปหมดแล้ว แต่ว่านี่ค่ะ ผักไอ้นี่ก็สวยอยู่นะ ที่ว่าผักอ่าสลัดค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ยถ้าจะเอาไปกินเอาไปกินได้อยู่นะ ถ้าตัดไปกินได้อยู่นะนี่ แต่ว่าไหมสีจะกล้าตัดไหมไหมสีกลัวหนอน กลัวมันมีหนอนอยู่ข้างในเนาะนี่ค่ะพี่น้องจ๋าดูไหมสีหนีกลับบ้านเนาะค่ะเนาะผักไอ้นั่นกินหมดเลยค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็นี่มี ผักสลัดตัวนี้ก็สวยอยู่นะนี่ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าผักสลัดใบกรอบเนาะค่ะเนาะสวยอยู่เด้สวยอยู่เด้เห็นปะนี่ค่ะพี่น้องจ๋าพอตัดไปกินได้อยู่ได้นี่ มีหนอนไหมอู้แน่นมาก <laughs> ไม่สิบ่กล้าอันนั่นเดี๋ยวไม่สิสิเบิงว่ามันสิมีหนอนบ่หรือจังไดไม่สิกลัวหนอนที่สุดนะคะ <laughs> โอเคพี่น้องคะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะไม่สีพาดูอ่าเขาหยอดยาแกะแล้วก็ไล่แกะกันจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าไม่สีน่ะไม่สีน่ะไม่ได้หยอดช่วยเขาหรอกอู้ดูผม <laughs> กระเซอะกระเซิงไม่สีไม่ได้จับแกะหยอดช่วยเขาเพราะว่าไม่สีจับเขาไม่ไหวเนาะมันเป็นตัวแม่มันจ้ะพี่น้องจ๋าเป็นแม่พันธุ์เนาะค่ะเนาะโอเค ถ้ามากถ้าชอบคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ใหม่ซีเนเดอร์จ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมนะคะเนาะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ